คือปรากฏการณ์อย่างเงี้ยเป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่ค่อยได้เห็นได้คุยกันเหมือนกันกับเพื่อนฝูงบอกว่าเอ๊ะผมคิดว่ามันแปลกนะช่วงนี้เรื่องของการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เราอาจจะไม่คาดคิดหรือเปล่าทุกคนบอกไม่หรอกไม่มีศาลจะรับหรือเปล่ายังไม่รู้เลยรับแล้วจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้
ไม่น่าจะมีอะไรแบบฉุกละหุกขึ้นมาอย่างที่ทันทีทันควันขนาดนี้
อืม ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการสุมหัวคิดแหล่งมั่วสุมทางปัญญาหาทางออกเพื่ออนาคตทาง Voice TV ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับหมอเลียบครับ
สวัสดีครับคุณปลื้มครับถ้าหากเราดูเรื่องท่าทีของตัวพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าที่จะมี คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้เนี่ย ผมว่าก็มีอะไรที่เป็นข่าวอย่างเช่นเรื่องสั่งเสียบ้างใช่ไหมฮะในที่ประชุมกรม.
อืมอืม
หรือมีประเภทพูดไปในการเปิดงานครั้งหนึ่งแล้วก็มีน้ำตาซึมคลอเบ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมอืมอืม
คือปรากฏการณ์อย่างเงี้ยเป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่ค่อยได้เห็น
อืม
งั้น ก็ได้คุยกันเหมือนกันกับเพื่อนฝูงบอกว่าเอ๊ะผมคิดว่ามันแปลกนะช่วงนี้ เพราะฉะนั้น เรื่องของการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เราอาจจะไม่คาดคิดหรือเปล่า
อืม
ทุกคนบอกไม่หรอกไม่มีก็ศาลจะรับหรือเปล่ายังไม่รู้เลยรับแล้วจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม ไม่น่าจะมีอะไรแบบฉุกละหุกขึ้นมาอย่างที่ทันทีทันควันขนาดนี้
อืม ใช่ฉะนั้นพอมันเกิดขึ้นอย่างนี้มันทำให้รู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่าง เราอาจจะ มองข้ามบางอย่างไปหรือเปล่าแล้วผมคิดว่ามันเป็นการเมืองที่ไม่ปกติแล้วล่ะ
อ่า
การเมืองที่มันเหมือนกับมีคนที่มีบทบาทในการกำหนดทิศทางของการเมืองที่กำลังจะ เดินหน้าต่อไปในช่วงต่อไปนี้
แต่ว่าถ้าผมแปลความจากที่หมอเลียบอธิบายมาก็เหมือนว่าบิ๊กตู่เขาเริ่มมี ความรู้สึกในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาว่ามันเป็นไปได้
ใช่
ว่าเขาอาจจะโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่หรืออะไรบางอย่าง
อืม
ที่จะถูกไซด์ไลน์ไปชั่วคราวโอเคเหมือนกับว่านายกอาจจะอ่านสัญญาณได้ในระดับหนึ่ง
ใช่ ใช่
แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้มองว่าจะได้เห็นอะไรอย่างนั้น
อืม
เมื่อวานนี้นะคนส่วนใหญ่เซอร์ไพรส์ที่ศาลเนี่ย
อืม ใช่
ยังไม่ได้ตัดสินแต่ว่าชี้ออกมาให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าเหมือนกับว่าบิ๊กตู่อาจจะมีโอกาสทำใจล่วงหน้านิดหน่อยจาก
อืม ใช่
การสืบข้อมูลอะไรของนายกซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะเข้าถึง
ใช่ผมเชื่อว่าท่านก็คงมีคนมาเล่าให้ท่านฟังนะครับว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้มันมีโอกาสเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม
แล้วก็คิดว่าคงจะรู้ว่ามันไม่ง่ายเหมือนกับครั้งก่อนๆนี้เพราะฉะนั้นก็เริ่มมีอารมณ์มีความรู้สึก
ก็เลยอยู่บ้านก่อน
อยู่บ้านก่อนนะ
เพราะว่าไม่งั้นมันเสียหน้านะ
ใช่
ถ้าทำหน้าที่อยู่ในทำเนียบ
อืม
แล้วต้องรีบออกจากทำเนียบหลังจากศาลสั่งเนี่ยนะฮะมันเสียจังหวะมาก
อืม ใช่
ก็เลยอยู่บ้านก่อนโอเค
อยู่บ้านก่อนแล้วก็จริงๆวันอังคารนี้ก็รีบออกจากทำเนียบโดยเร็วใช่ไหมเพราะว่ามีคนบอกว่าเนี่ยจะมีม็อบมาที่ทำเนียบก็รีบออกไปเลยอย่างนี้เป็นต้น
อืมอืม
ก็คือคงมี สัญญาณหลายๆอย่างครับที่ว่ามันทำให้เขาคงรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ง่ายสำหรับเขาอีกต่อไปแล้ว
อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคุณจรัญ ภักดีธนากุล
ครับ
ให้สัมภาษณ์รายการสื่อช่องหนึ่งเมื่อเช้านี้แล้วคุณจรัญเนี่ยเขาบอกว่าเวลาศาลใช้วิธีการชั่วคราวแบบนี้เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ครับ
สามารถวิเคราะห์ได้ว่ามันเป็นวิธีการทดสอบ
อืม
คดี
อืม
โดยที่ เกิดความพยายามในการ สร้างดุลยภาพ ระหว่างประโยชน์และโทษ
อืม
เวลาคำนึงถึงความจำเป็นในการใช้วิธี ชั่วคราว
ครับ
แล้วมีการประเมินว่าประโยชน์ต่อสาธารณชนเนี่ยสูงกว่า
ถือขอโทษ
สูงกว่าโทษ
ที่มีต่อตัวบุคคลที่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหา
เพราะฉะนั้นก็เลยมีวิธีการลักษณะชั่วคราวหยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้
อืม
คราวนี้คุณจรัญเขาวิเคราะห์ให้ฟังต่อว่าและเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ถ้าไปอ่านดูในเอกสารเผยแพร่เมื่อวานนี้ก็มีการเขียนว่า5คนเนี้ย นะก็ มีการตั้งข้อสงสัยเป็นไปได้ว่ามีการตั้งข้อสงสัย
อืม
เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นไปตามข้อสงสัยของฝ่ายซึ่งร้อง
อืม
มันเขียนมันมีวลีนี้นะหมอเลียบ
ใช่
ที่ มันมีความสงสัยซึ่งเกิดขึ้น
อืม
เกี่ยวกับผู้ซึ่งถูกร้องซึ่งเปรียบเสมือนจำเลยเนี่ย
อืม ใช่
ถ้าวิเคราะห์ตามที่คุณจรัญเขาบอก 60% เนี่ย
อืม
บิ๊กตู่ แพ้
อืม
เขาเกือบฟันธงกันเมื่อเช้าผมฟังนี่คืออดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
60% บิ๊กตู่ไม่รอดด้วยต่อให้ไฟท์
อืม อืม
อันนี้ก็ มันทำให้คิดเหมือนกันนะ มันเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า
ผมก็คิดไปในทางนั้นนะครับเพราะว่าคือไม่ว่าจะโดยหลักนิติศาสตร์หรือโดยหลักรัฐศาสตร์ก็ตามอย่างที่คุณจรัญพูดในรายการนั้นแล้วก็คุณปลื้มสรุปมาเนี่ยผมว่า คือถ้ามองดูอย่างความเห็นของศาล5คนที่ออกมาเมื่อวานนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามีข้อสงสัยใช่ไหมที่อาจจะมีประเด็นจริงนั่นก็คือในแง่ของมุมนิติศาสตร์ ผมในมุมของรัฐศาสตร์เนี่ยผมคิดว่า คือ พลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ในอำนาจมานานมาก แล้วถ้าหากสมมติว่าอำนาจนั้นเนี่ยยังคอนโซลิเดตยังมีความเข้มข้นเหมือนเดิมเนี่ยผมว่าเรื่องของปัญหาต่างๆที่เป็น ปรากฏการณ์บางอย่างที่ไม่ปกติเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นหรอกแต่มันเกิดขึ้นมาเป็นลำดับลำดับโดยเฉพาะในช่วงประมาณ1สัปดาห์ก่อนที่จะมีเหตุการณ์เมื่อวานนี้เราเริ่มเห็นชัดแล้วแล้วถ้าหากวันนี้ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ถามว่าจากนี้ไปอีก3อาทิตย์หรือ1เดือนเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันจะเหมือนเดิมไหมในแง่ของอำนาจ ในเชิงรัฐศาสตร์นะเพราะว่าไม่ละ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เคยคิดว่าเอ๊ะคนที่อาจจะเคยมีความรู้สึกว่าพลเอกประยุทธ์สามารถที่จะควบคุม ปัจจัยต่างๆได้อาจจะเริ่มตั้งคำถามว่าจริงๆทำได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะด้วยทั้งหลักนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์ก็ตามผมว่าโอกาส ที่จะมีคำสั่งออกมาที่ว่าครบ8ปีแล้วเนี่ยก็จะมีสูงแต่จะสูงเท่าไหร่อาจจะไม่กล้าฟันธงเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนคุณจรัญนะครับ
แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ย สังคมส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นกระแสในโซเชียลก็คือว่ามีความรู้สึกพอใจ
อืม
กว่าการหยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับ
มันแปลว่าถ้าจู่ๆมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วให้บิ๊กตู่กลับมาได้เนี่ย
อืม
มันก็จะอาจมันจะสร้างความรู้สึกที่ไม่พอใจสำหรับคนซึ่งเขาดีใจไปแล้วนะ
ใช่ แล้วจะยิ่งอารมณ์ย้อนกลับมารุนแรงมาก
ซึ่ง อารมณ์มันจะย้อนกลับมารุนแรงซึ่งเอาจริงๆในมุมนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่จะดีสักกว่า
ใช่ ครับ
ไอ้ที่ผมกังวลคือเนี้ยเพราะว่าทุกคนเขาก็บอกว่ามันเป็นเพียงการหยุดปฏิบัติหน้าที่อย่าไปตื่นเต้นมาก
อืม อืม
แต่ว่าคนส่วนใหญ่อะพอเขาตื่นเต้นไปแล้ว
อืม
แล้วเสร็จแล้วมาบอกเขาในภายหลังว่าอ๋อ ไม่จริงละเดี๋ยวกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ย
อืม
เขาจะรู้สึกว่าอะไรวะ ผมกลัวว่ามันจะมีกระแสแบบนี้แล้วมันจะไม่ดีด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเกิดเป็นอย่างนี้เดี๋ยวคนก็จะไม่พอใจเดี๋ยวไปชุมนุมหน้าศาลอะไรกันอีก
อ่า
ใช่ไหมคือผมเป็นห่วงตรงนี้แต่ว่า ถ้าจะให้มองมันว่ายังไงอ่ะก็คือถ้าศาลเขา5-4เมื่อวานนี้
ครับ
คนควรจะตั้งความหวังไหม
อืม
ว่ามันจะเป็น5-4ตอนวินิจฉัยอ่ะในทางนี้อ่ะหรือมันจะสลับขั้วไป5-4อีกทางนึงอ่ะ
เพราะว่า คือก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งความหวังนะครับแล้วก็ถ้าหากความหวังพังทลายเนี่ยคนก็อาจจะรู้สึกรุนแรงอย่างที่คุณปลื้มว่าก็ได้
อ่า
ว่าเคยตั้งความหวังไว้อย่างนี้ผ่านไปอีก1 เดือนอ้าวทำไมความหวังมันพังไปแล้วล่ะอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นคนย่อมมีความรู้สึกแน่นอนงั้น
อ่าอ่าอ่า
ต้องเพิ่มว่านอกจากหลักนิติศาสตร์หลักศาสตร์แล้วต้องมีหลักจิตวิทยาด้วยว่าปัญหาเรื่องจิตวิทยาของมวลชนเนี่ยมันจะมีปัญหาแบบนี้แน่นอน
วิเคราะห์ในภาพใหญ่ของสังคมเนี่ย
อืม
พูดตามตรงสำหรับผมไม่มีอะไรน่ากลัวเลยที่บิ๊กป้อมจะได้ดูโผตำรวจอีกรอบ
อืม อืมอืม
หรือโผทหารหรือโผเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเอากฎหมายลูกขึ้นทูลเกล้าตรงนี้โอเคหมดเลยตรงนี้ไม่มีปัญหานะ
อืม อืม
ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นอะไรที่ disrupt การเมืองมัน disrupt บิ๊กตู่ใช่
เดซพิกตูใช่
ไอ้ที่เป็นปัญหาคือพอผ่านไป3 อาทิตย์เนี่ย
อืม
แล้วสมมุติว่าบิ๊กตู่เขาไม่มี4เขามี5ล่ะ แล้วบิ๊กตู่กลับมาแล้วเสร็จแล้วประชาชนที่เขาทำใจไปแล้วดีใจไปแล้วเนี่ย
อืม
แล้วเขาไม่ใช่อารมณ์แบบซาดิสอย่างผมอะไรเงี้ยเขาผิดหวังอย่างหนักอ่ะ
อืม
เหมือนสมัยตอนบิ๊กสุอ่ะ
อืม
บิ๊กสุบอกว่าต้องใช่ไหมเสียสัตย์เพื่อชาติ
เสียสัตว์เพื่อชาติ
บิ๊กตู่ไม่ต้องเสียสัตย์อะไรเลยเพราะว่าบิ๊กตู่นอนอยู่บ้านเฉยๆ
ครับ
แค่รอเนี่ย
อืม
แล้วอารมณ์มันพลิกอ่ะอารมณ์มันพลิกแล้วเสร็จแล้วบอกว่างั้นกลับมาได้แล้วคำวินิจฉัยเป็นเช่นนี้ประชาชนที่เขาดีใจไปแล้วเนี่ย
อืม
ผมว่าเขาลุกฮือชุมนุมนะ
ใช่ ผมเชื่ออย่างนั้น
ผมกลัวอันนั้นผมไม่กลัวบิ๊กป้อมดูแลตอนนี้บิ๊กป้อมแกบริหารได้อยู่แล้วแกมีประสบการณ์แกทำได้
ประเด็นของผมก็คือว่า ผมกำลังจะบอกว่าอำนาจของพลเอกประยุทธ์ซึ่งเคยคิดว่าคนอื่นๆนะตัวพลเอกประยุทธ์อาจจะ คิดของแกว่าแกมีแหละแต่คนอื่นๆที่มองว่าแกมีอำนาจเนี่ยอาจจะไม่คิดว่าแกมีอำนาจต่อไป
โอเค
เพราะฉะนั้น
มันเกมมันเริ่มเปลี่ยน
เกมมันเริ่มเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเรื่องความคาดหวังว่าการเปลี่ยนจาก5-4ไปเป็นอย่างอื่นอาจจะคาดหวังได้ยากขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนั้น
อ๋อคือก็งั้นอ้าวมองอีกมุมหนึ่งหมอเล็กกำลังจะบอกว่ากองเชียร์บิ๊กตู่ต้องเริ่มทำใจ
ต้องเริ่มทำใจ
เพราะว่าเมื่อวานนี้5-4เนี่ยมันเป็นบันได <laughs> มันเป็นบันไดที่เขาจัดมาให้เพื่อให้บิ๊กตู่เนี่ยปรับทัศนคติตนเอง
เออ
ผมพูดตามตรงนะผมเป็นห่วงเพราะว่า
เออ
คนที่อยู่ในอำนาจมา8ปีอ่ะ
อืม
พอถูกปฏิเสธว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ใช้อำนาจนั้นเนี่ย
อืม
ก็โดย psychology อ่ะจะ in denial
ครับ อ่า
มันเหมือนหมอเลี้ยงบอกว่าห้ามปื้มมาจัดรายการ หลังจากปื้มจัดรายการมา8ปี
อืม
ผมก็จะอารมณ์เสียฟาดหัวฟาดหางไปเดือน2เดือน
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นบันไดไงบันไดก็ว่าตอนเนี้ยคุณก็ deny ไปคุณ deny ไปสักสองสามอาทิตย์
อืม
มันเป็นบันไดไงแต่ว่าพอผ่านกระบวนการปฏิเสธมันจะเข้าสู่กระบวนการ
อืม
โศกเศร้ามันเป็นเวลาซึ่งคุณต้องปรับทัศนคติ
ของตัวเอง
และกองเชียร์ด้วยเหมือนกับผมปรับทัศนคติต้อนรับบิ๊กตู่ในปี
ใช่ อืม
57มันใช้เวลาเดือน2เดือนแต่ว่ามันทำได้นะ
ครับ
แล้วมันค่อนข้างมัน cleansing ด้วยมัน
ใช่ งั้นเพราะว่าในระหว่างเนี้ยเดือนหนึ่งเนี้ยอาจจะต้องเริ่มทำใจ ยอมรับว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์อย่างที่ไม่อยากเป็นไม่อยากเห็นอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยจะ move on ยังไง
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าถ้าไม่ move on ก็คงจะเป็นทุกข์แหละ
เหมือนกับหมอเลียบกำลังจะบอกว่า อำนาจมันเริ่มโอนถ่ายออกจากบิ๊กตู่แล้วบิ๊กตู่ไม่ใช่ศูนย์รวมอำนาจ
ใช่
เรายังฝันกันอยู่ไหมเนี่ยคือเราพูดกันมาหลายรอบนะแต่ถึงเวลาเนี่ยแกกลับมาแก
<laughs>
โค่นไม่ได้นะ
อืม
มันเป็นไปได้ไหมที่เราพูดทั้งหมดนี้เราเพ้อฝันกันแล้วปรากฏว่ากองเชียร์บิ๊กตู่นี่แหละเขารู้จริง
อืม
แล้วเดี๋ยวผ่านไปอีก3สัปดาห์เนี่ยบิ๊กตู่ได้ 5-4แล้วบิ๊กตู่กลับมา
อืม อืม
แล้วบิ๊กตู่บอกไงเป็นไงเป็นไงล่ะพวกคุณ
อืม
เป็นไงล่ะพี่ใหญ่เป็นไงใช่ไหมคือ
<laughs>
มันเป็นไปได้ว่ามันจะพลิกกลับอีกรอบอ่ะที่เรานั่งคุยกันเนี้ยมัน scenario นั้นมันเกิดขึ้นได้หรือเปล่า
มันได้แต่ว่าผมว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากคือจริงๆอย่างที่คุณจรัญฟันธงว่า60 40นะครับ คือถ้าให้ผมคาดการณ์ตอนนี้ผมว่ามากกว่า60แน่
ผมว่ามัน 70-30 มัน 70-30 อ่ะ
หรือจะขึ้นไปถึงมากกว่านั้นอีกก็ได้คือถ้าถามว่ามันมีโอกาสพลิกได้ไหมก็ต้องเป็นปาฏิหาริย์ที่แบบประเภทคือณวันนี้อำนาจที่เคยมีอยู่เนี่ยเคยรวมศูนย์เนี่ยมันเริ่มถูกผ่องถ่ายไปแล้ว เรื่องกฎหมายมันก็ตีความแบบประเภทศรีธนญชัยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆเรื่องคนก็ไม่พึงพอใจในผลงานการบริหารประเทศ
อันนั้นก็ด้วย
แล้วคิดว่า8ปีพอแล้วให้คนอื่นทำเถอะ
อันนั้น sentiment ของสังคมอยู่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้น ผมยังไม่เห็นมีปัจจัยบวกแบบไหนเลยที่บอกว่าจะทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยแบบเป็นที่ต้อนรับ ทุกคนแบบโห่ร้องแสดงความยินดีว่ากลับมาทำหน้าที่ต่อสิ่งที่เพื่อไทยเสนอเนี่ยคือว่าณวันนี้เพื่อไทยเชื่อว่า หรือพรรคร่วมฝ่ายค้านเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยครบ8ปีไปแล้ว
ควรที่จะออกเลยอย่างเป็นทางการ
ควรจะออกเลย ไม่ควรจะต้องรอไปอีกว่ารอศาลท่านชี้ว่าอย่างไร
แต่ว่าทำไมไม่ให้บิ๊กป้อมเนี่ยแกจัดโผทุกอย่างให้เรียบร้อยเดือน2เดือนนี้
อืม
แล้วพอดีคำวินิจฉัยมันจะมากันยาปลายเดือนกันยาโผทหารโผตำรวจทุกอย่างนิ่งกฎหมายลูกก็จะพร้อม
อืม
แล้วพอถึงตอนนั้นเนี่ยมันก็ต้องโหวตนายกอยู่ดีเพราะว่าสมมุติว่าศาลวินิจฉัยให้บิ๊กตู่พ้น
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าตอนนี้ไหนๆศาลให้รอคำวินิจฉัย
อืม
ก็รอไง ใช่ไหมแล้วสักพักมันก็ออกมาแหละแล้วมันก็คงจะเป็นไปตามที่วิเคราะห์กันเนี่ยแหละ60 60 40 70 30อะไรเนี่ย
แต่นี้ <coughs> ไม่มีใครรู้ไงว่าศาลท่านใช้เวลานานเท่าไหร่ในการที่จะสรุปแล้วก็วินิจฉัยออกมา
อืม
คือถ้าสั้นๆไม่นานนักปัญหาต่างๆมันก็อาจจะไม่ได้หมักหมม
อืม
แต่ถ้านานก็ไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นผมก็เข้าใจของคนที่เสนอนั่นแหละว่าเมื่อมันมีปัญหาอย่างเงี้ยคนที่เป็นคน เจ้าของเป็นศูนย์รวมใจกลางของสถานการณ์ก็ตัดสินใจดีไหมก็ไปซะเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า
อืม อืมอืม
ถ้าหากสมมติว่ากระบวนการสมมตินะฮะถ้าหากพลเอกประยุทธ์ลาออกเนี่ยกระบวนการอย่างเรื่องกฎหมายลูกยังทำต่อได้ไหมก็ทำได้
อืม
เพราะคนที่รักษาการก็ดำเนินการเรื่องราวต่างๆขึ้นทูลเกล้า
ก็พลเอกประยุทธ์ก็ได้ทำตรงนั้นอยู่ดี
ไม่หมายถึงว่าถ้า ประยุทธ์ลาออกเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ทำหน้าที่แทนก็กระบวนการทำได้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่แบบไปตัดสินใจในเชิงนโยบายสำคัญสำคัญอย่างนี้นะครับ
ผู้ซึ่ง อ่า อ่า โอเคงั้นเป็นว่าเดี๋ยวรอดูอังคารหน้า
ครับ
ที่นอกเหนือจากกิจกรรมกำหนดการต่างๆซึ่งนายกรัฐมนตรีอาจจะไม่ได้ไปร่วมในช่วงวันสองวันนี้
อืม
แต่ว่าครม.ถ้าไม่มาแล้วไม่มีบิ๊กตู่นี่มันก็ขาดรสชาตินะ
ครับก็
มันเปลี่ยนแปลงสำคัญเหมือนกันนะฮะ
ต้องติดตามดูครับติดตามดู
โอเคครับขอบคุณครับหมอเลียบแล้วก็พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับสุมหัวคิดในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ